แต่ว่าอาการของไก่นั้น การที่ไก่หาวนั้นไม่ได้หมายความว่าปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในร่างกายของไก่นั้นมันน้อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องนานาสาระไก่ชนนะครับ ช่องที่จะนำสาระความรู้ดีๆนะครับ มาให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ติดตามกันนะครับ ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีความรู้ดีๆนะครับ มีเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพของไก่นะครับ ก็คือว่า พอดีไปพบเจอไก่ ของเพื่อนนะครับ อของเพื่อนๆที่อยู่ ใกล้เคียงนะครับพอดีไก่มันหาวนะครับ ไก่หาว ก็เลยแนะนำเพื่อนสมาชิกไปนะครับ เพื่อนบ้านไป ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกับเพื่อนๆสมาชิกในใน YouTube ต่อนะครับ ว่าอาการของไก่ที่ลักษณะของไก่ที่หาวเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปการหาวถ้าถ้าเป็นมนุษย์เรานะครับ ถ้าเป็นมนุษย์เราก็คือ ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านเราก็คือเราง่วงเราอ่อนเพลียใช่ไหมครับ แต่ถ้าในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า ก็คือร่างกายเนี่ยมีปริมาณของออกซิเจนน้อย การหาวก็คือการดึงออกซิเจนเนี่ยเข้าไป ให้ได้มากๆนะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าอาการของไก่นั้น การที่ไก่หาวนั้นไม่ได้หมายความว่า ปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในร่างกายของไก่นั้นมันน้อยนะครับ เพียงแต่เกิดจากสาเหตุที่ว่า หูของไก่นั้น นะครับ มีระดับความดันอากาศ แตกต่างกัน นะครับ แตกต่างกัน แตกต่างกันอย่างไรเกิดจากสาเหตุอะไร นะ เพราะว่า ในหูของไก่นั้นปกติจะไม่มีขี้หูเหมือนคนเรานะ คนเราจะมีขี้หูแต่ว่า ไก่เนี่ยจะไม่มีขี้หูนะครับ ทีเนี้ยถ้าไก่มีขี้หู เกิดขึ้น นั้นเกิดจากสาเหตุอะไรหนึ่งก็คือหูเป็น น้ำหนอง อ่าหูเป็นน้ำหนองสองก็คือหูเป็น ประหลวดนะครับ ซึ่งพวกนี้อาจจะเกิดจากการ ไปตีมานะครับ ไปชนมาแล้วกลับมาไม่ได้รับการดูแลรักษานะครับ ก็จะเกิดเป็นประหลวดหรือเป็นหูเป็นน้ำหนองนะครับที่อยู่ในหูนะครับ หรืออาจจะเกิดจากในบริเวณ ที่ไก่อยู่นั้นมีพวกเห็บพวกหมัดนะครับ เข้าไปกัดทำให้ ทำให้หูเป็นน้ำหนองได้นะครับ ทีนี้ วิธีการแก้ไขวิธีการ รักษาเขาทำอย่างไรนะครับ วิธีการรักษาก็คือง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าให้ท่านแค่เอาขี้หูนั้นออกมานะครับ อาจจะใช้ ช้อนแคะผลวดนะครับ เป็นช้อนแคะผลวด หรือถ้าท่านไม่มีนะครับ ไม่มีก็อาจจะ ใช้ เหล็ก ที่ใช้แคะขี้หูของคนเราเนี่ย แต่ว่ามันมันอาจจะอันเล็กเกินไปนะครับ อาจจะ อาจจะ เขาเรียกว่ามันอาจจะอ่อนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ช้อนแคะประหลวดนะครับ ช้อนแคะประหลวด ก็จะมีขายอยู่นะครับ ตามร้านขายอุปกรณ์ไก่ไก่ชนนะครับ แคะออกให้หมดนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แคะด้านขวานะครับ แคะเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาคัตตันบัตเนี่ย เช็ดมันอาจจะมีเลือดออกมานะครับ อาจจะมีเลือดออกมา เราก็เช็ดเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาเอายาหยอดตานะครับ ยาหยอดตาแก้อักเสบนี่แหละของไก่นะ อาจจะเป็นของกุสุมาหรือของอะไรก็ได้นะครับ ปกติเขาใช้หยอดตาแต่ว่าหยอดหูก็ได้นะครับ หยอดหูก็ได้ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งยาหยอดตาพวกนี้จะ มีความเข้มข้นมากกว่ายาหยอดตาของคนเรา ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็หยอดไว้เสร็จแล้วเราก็เอาคอตตันบัดเนี่ย อุดไว้นะครับ อุดไว้ เสร็จแล้วเราก็มาแคะข้างนี้นะครับ แคะอีกข้างหนึ่งอีกด้านหนึ่งแคะออกให้หมดนะครับ แคะออก ไก่อาจจะเจ็บหน่อยนะครับ ให้เพื่อนช่วยจับนะครับ ให้เพื่อนช่วยจับ นะอันอันอาจจะดิ้นจับขาจับปีกไว้นะครับ ก็แคะออกให้หมดนะครับ แคะออกแคะออกแคะออก มันอาจจะมีเลือดออกแล้วเอาคอตตันบัดเช็ดเลือดที่ออกมาเช็ดทำความสะอาดให้หมดนะครับ ให้หมด เสร็จแล้วก็ เอายาหยอดตานั่นแหละหยอดเข้าไปที่หู นะครับ อาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองไปนำไปปฏิบัติดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกที่ ที่สังเกตเห็นไก่ในเล้า ของตนเองนะครับ มีอาการลักษณะแบบนี้ก็สามารถ นำไป แก้ไขได้นะครับ ไก่ตัวรักของท่านก็จะหายกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม นะครับ สำหรับวันนี้ก็คง ใช้เวลาไม่มากนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามา ดูคลิปแล้วนะครับ ก็กดไลค์นะครับ กดแชร์หรือกดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ